ก้อนไข่ก้อนไข่วะ มาทันช่วงป้อนไข่พอดีเอ้ย สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้สะพอนก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งงานดองเนาะพี่น้องก็สิเป็นงานดองของอันหมู่ที่เคยเฮียนนำกันหั่นแหละหมู่เฮียนรุ่นเดียวกันบ้านเฮาเองนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็พูดก็สิย่างไปกับบ้าน ทางลงบ้านใต้พุ่นแหละพี่น้องกะบ่ไกลปานใดเนาะก็ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศภายในงานนำกันเลยเนาะพี่น้อง ถ้าได้พี่น้องบ่อนรถจอดหั่นแหละเฮือนของเพิ่นก็ไกลเติบอยู่เนาะเลยเฮือนเบาพรไป แต่อันนี้ข่อยก็ย่างมาไกลเติบได้จังไทยพี่น้องเบิ่งอันนั้นน่าจะเป็นรถเคยเนาะ ไกลหน้าข่อยไปเมื่อกี้นี่ แม่นแหละน่าจะรถทางฝ่ายของผัวเพิ่นหั่นแหละ แม่น้องแพ้วเพิ่นย่างก่อนเลย กับหมู่เพิ่นก็มาเว้าผูกแขนเนาะส่วนพ่อกับแม่เพิ่นก็ ผู้ใหญ่ก็ว่าผู้ใหญ่ส่วนหมู่รุ่นเดียวกันก็มาเว้าเฮานะพี่น้อง แม่เพิ่นเออพ่อเพิ่นซอยดองแล้วแล้วเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะ ต่อไปก็ค่อยค่อยมาซ้ายแน่เพราะว่ามา ผูกแขนเพิ่นเพราะว่าหมู่รุ่นเดียวกันเพิ่นก็มาเว้าผูกแขน ผัวเพิ่นก็บ่ไกลปานใดแถวเซนูแหละพี่น้อง บ้านแถวเซนูนี่ถ้าเป็นบ้านไกลนี่โอ้ยยังบ่ฮอดง่ายซ้ำ ในเฮือนของเพิ่นอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ ภายในงานพี่น้องอันนั้นก็สิเป็นบ่อนซอยดองเนาะ ก็จะสิเตรียมแห่เคยพาเบิ่งก็จะแห่เคยกันจะน้อยยังกินข้าวฮะ พาเบิ่งแห่เคยกันเด้ๆนี่พี่น้อง เออ แม่น้องไว้ใส่เพิ่นมา นี่แหละวันที่เจ้าสาว เพิ่นก็มีลูก ลูกผู้หนึ่งแหละเนาะลูกเพิ่นจนห้าปีแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ข่อยนี่แหละมีลูกซ่ากว่าหมู่ เฮียนรุ่นเดียวกันบางคนก็ บางคนก็ซอง อันเดียวมันก็จะแห่เคยเนาะพี่น้อง เจ้าสาวเจ้าก็ยังยืนกันเด้อยู่ซ่าเออ เจ้าสาวมันยังบ่ได้ขึ้นไปนั่งอยู่ ออกไปเบิ่งกับเจ้าแห่เคยก่อนพี่น้องจังน้อยจังสิกินข้าวเนาะ ผูกแขนเพิ่นแล้ว เออกินข้าวแล้วเพื่อเพิ่นสูตรควันแล้วก็บ่ได้กินข้าวแล้วก็จังขึ้นไปผูกแขนเพิ่น ขึ้นมาอยู่พักควันพู้นแล้ว เจ้าสาวเพิ่นว่าคอยอยู่ตารางหรืออยู่เทิงเพิ่นว่าก็ขึ้นมานั่งอยู่ภาคควันพู้นแล้ว ผู้ผู้ใหญ่กับเจ้าผู้เฒ่ากับเจ้าส่วนมากมาซอยแล้วแล้วเขาเจ้าเมือแหละเนาะ ให้ให้ให้ทั้งเคยเตรียมตัวก่อนพี่น้องเลย ทางนี้ก็สิเป็นบรรดาแม่ครัว อันนั้นเพิ่นจะไปเตรียมหับเอาเคยแต่ว่าทั้งเคยยังบ่แล้วกำลังจัดแต่งผ้าควันอยู่ งานต่องงานช่วงงานต่องพี่น้องงานแต่งแถวชนบทบ้านนอกเขาส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าผู้เพิ่นในเมืองแน่เพิ่น ครอบครัวฐานะเพิ่น มีแน่แบบว่า ดีแน่ดีเติบนะเพิ่นก็สิแบบจัดยิ่งใหญ่วัดชงวัดเชิญอหย่างแต่แถวบ้านเขาก็ส่วนมากกันแน่นี่แหละ งานคอยตะกี้ก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ่มีเงินเนาะ เพิ่นก็มาจากกทมผู้ใดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหาเงินอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็มาบ้านก็มาแล้วก็กลับลงไปอีกแบบนี้หั่นนะ ถ้าถ้าพี่น้องถ้าทั้งเคยแล้วซะก่อน ตอนนี้ทั้งเคยกันแล้วแล้วก็แห่มาแล้วพี่น้อง จักในไสเคย ข้อยก็บ่เคยเห็นผัวเพิ่นจักเทื่อ อันนี้สิเป็นลูกของเพิ่น ลูกสาว จักแล้วเอ็กซ์ฮู้จักคน เอ็กซ์บ่ได้จักใครเลย ไปหานั่งกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วเพื่อเพิ่นสูตรอันสูตรสู่ควันแล้วก็พอดีเฮากินข้าวยาจังขึ้นไปผูกแขนเพิ่นเนาะ ไปหาบ่นั่งได้อเฮ้ย กินชิ้นงัว
เขามาผูกแขนนะมันมีคนให้กินก็ให้มันนั่งตรงไหนวะ
เด้อ ว่าแต่คนผูกแขนบ่ว่าคนเฮ็ดกินบ่
อ้าวเว้าเป็นกะคือสิบ่น่ะที่เอิ้นหมู่มาหาเด้
กินเบิดขวดเดียว มีหมูมีงัว สิ้นหัดแล้ว กินน้อยนะก็สิ้นหัดแล้ว สิ้นหัดท้อง ยังไม่ได้ไปผูกแขนก็จะซ้ำยังกินกันบ่ได้อ่ะอยู่ จะหน่อยไปผูกน้ำลัง หมู เป็นลาบหมู แกงหมูแกงงัวเบิดแล้ว พูดแล้ว ก็เจ้าผูกแขนแล้วล่ะฮ่าก็ขึ้นมาค่ะผูกแขน เพราะว่าเมื่อกี้นี่กินข้าวอยู่
ก้อนไข่ก้อนไข่วะ
มาทันช่วงป้อนไข่พอดีเอ้ย รุ่นเดียวกันแล้วข่อยกับซุ่มสาวหุ่งสาวปอ เข้าโรงเรียนรุ่นเดียวกัน <laughs>
ได้ ลองแข่งไข่เอาเวลา เอาน้ำมาให้แน่
เอาหน้ามาเตรียมดิ
อายเลยใส่ลูก <laughs>
มืดมืดเนาะพี่น้อง มันมืด
น้ำบ่มีน้ำบ่มี เด้น้
เบิ่งปีกให้เราออกก่อน โอ้ฮอน ใช้แล้วพายบุกแคนนะมัน
เด้ค่ะแฟน หาแต่งกันเองได้นี่สองผัวเมีย
เก่งสุดยอดไหม
สุดยอดเลยแหละ หาเงินอยู่ด้วยกัน เจ็ดแปดเก้าปีมั้ง ได้ลูกหนึ่ง ก็ได้ห้าปีแล้วเนาะไม่ใช่นะ
ห้าปีใช่นะลูก
เออ ไม่ใช่นะลูกค่ะ บริมาพี่ดอก มาจะมันไปใช่ละ เออ มันก็บริมาสอบพ่อแม่เนาะ คือว่าใหญ่แล้วห้าปีเลย
ใหญ่ ใหญ่จากความเลยเออห้าปีแล้วพี่น้อง มีแต่เฮานี่แหละมีลูกซ่าสองคนนี่เท่าเลยเศร้า
ว้าวนะมันตำทางนี้แห้งได้
อัน วันเกิดวันเกิดมิวกี้ครบสองปีนี่ข่อยก็ครบเศร้าเจ็ดปีพี่น้อง
หมูเล่นๆฮอบกลางบ้านกับสาว
สิฮอดเช้าเจ็ดแล้วได้เดือนหน้าฮอดเช้าเจ็ดแล้วเออโตเท่าไรแล้ว เช้าหกเออลื่นปีหนึ่งอันนี้ก็เช้าหกหัวเช้าห้า
เดียวกัน
เออเองสิลื่นหมู่ปีหนึ่งพี่น้องแต่มีลูกสาวหมู่บางคนยังมีสองมีสามเนาะแถวบ้านเฮา <laughs> ได้ก่อนก็ใหญ่ก่อน
จักมือเด้สิลงบ่เนี่ย เพิ่นหยุดให้เฮิงบ่
ฮ้อน ภาพบซัดเด้อพี่น้อง เหือแตกเหือแตน
หาล้าน หาล้าน คำบาทหนึ่ง
ค่าสินสอดสหล้านคำหนึ่งบาท
งัวจักโต
วัวหนึ่งโตพี่น้อง
มือแต่งนี่ทอดเท่าไหร่ สิบห้าล้าน ห้า ตัวหนึ่ง คำบาทหนึ่งบ่ แม่ ค่ามัดจำกัน
ค่าดองก็สองคนซอยกันหาคือกันกับข่อยเลยพี่น้องเอ้ย สองผัวเมียหาเงินมาแต่งดองตัวเอง กรุงเทพเริ่มจากบ่มีหยังอีหลีเด้ กว่าสิ โอ้ข่อยหาอยู่นำกันสองปีกว่าสิหาเงินจัดงานดองได้
ทางด่วนอยู่เอาบ่
<laughs>
ก่อนเคยเห็นงานนำกันกับแบบ
เห็นเพิ่นแถวใต้ทางด่วนนะเช้าอันนี้ เห็นงานคนละหม่องได้แต่ว่ามันอยู่ใกล้กันเห็นเพิ่นมาซื้อกับข้าว แถวใต้ทางด่วนนะครบเลยเลย
จังเมื่อวันนี้ ลูกก่อนมื้อนี้ไหม
ทิมทิมลูกไว้น้ำยายบ่มันนี่สปอ มิวกี้ก็อยู่น้ำพ่อเพิ่น
แต่ เจ้าก็ถ่ายคลิปไว้อยู่เด้อ
เออ
ฉันบ่ เจ้าว่าถามเอาเมียและสบอว่าซะ
หลังจากผูกคอต่อแขนแล้วก็ อันนี้ก็สิเป็นสมมาแม่ย่าเนาะพี่น้อง สมมาพ่อปู่แม่ย่า สมมาก็มีหมอนมีแพรมี เสื้อนอนอีหยังก็ว่ากันไปสิ้น โอเค ตอนนี้ก็ลงมาบัดนี้ก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าเมื่อหาเบิ่งมิวกี้ให้บ่าวจอนกับ พ่อเพิ่นเฮ็ดอันติดฝ้าเพดานเนาะเมื่อหาเบิ่งลูกก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคนะพี่น้องพบพอดคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคน ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง